จากในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าจำนวนคนมาดูไลฟ์สดของเรานะคะ เพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้ก็ทำได้จริงนะคะ ไม่ขายฝันอย่างแน่นอน นอกจากนี้นะคะเขายังเปิดให้บริการทุกวันด้วยค่ะตลอด 24 ชั่วโมงเลย ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆว่างตอนไหนนะคะ ก็ทักกันไปเยอะๆได้เลยค่ะ ร้านนี้นะคะแอดมินตอบเร็วใส่ใจการบริการค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีปั๊มวิวไลฟ์สด TikTok ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ กระแสการปั๊มวิวไลฟ์สดใน TikTok เนี่ยก็เป็นอะไรที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะทุกคน เนื่องจากวิธีนี้นะคะ ถูกกฎ TikTok 100% ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยค่ะ แถมทำไปแล้วนะคะ account ไม่โดนเด้งไม่โดนแบนอย่างแน่นอน ซึ่งตัวอุ้มเองนะคะ ก็ใช้บริการมาแล้วหลายครั้งค่ะ account ก็คือปลอดภัยดี เอาละค่ะคนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะ ไปแอดเพื่อนกันก่อนเลยค่ะที่โปรแกรม LINE พิมพ์ @followmk นะคะ จะเป็นบริการจากทางร้าน Special Fast ค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเริ่มแชทคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ ในส่วนของวันนี้อุ้มจะใช้บริการปั๊มวิวไลฟ์สดใน TikTok นะ และนี่ก็คือราคาวิวไลฟ์สด TikTok นะคะทุกคน เริ่มต้นที่ 100 ดวงตาค่ะ สูงสุดก็คือ 10,000 ดวงตา หากใครต้องการมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะ แล้ววันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการ 100 ดวงตาค่ะจำนวน 30 นาทีค่ะ ในการไลฟ์สด พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้กับเรานะคะ เป็น QR code เอาไว้จ่ายเงินนั่นเองค่ะ เมื่อทุกคนนะคะ โอนเงินเรียบร้อยเนี่ย ก็อย่าลืมแจ้งสลิปแบบนี้นะคะ แอดมินเนี่ยเขาจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะสอนวิธีการคัดลอกลิงก์ส่งให้แอดมินเพื่อทำปั๊มวิวไลฟ์สด TikTok ค่ะ เริ่มจากนะคะเราก็ไปเปิดโปรแกรม TikTok ขึ้นมาค่ะ
แล้วก็กดรูปบวกด้านล่างค่ะ
จากนั้นนะคะก็ให้กดคำว่าไลฟ์ด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีเขาดาว 3 2 1 นะคะ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เพื่อนๆกำลังเริ่มไลฟ์สดใน TikTok กันอยู่นะคะ จากนั้นนะคะก็กดปุ่มแชร์ด้านล่างค่ะ แล้วก็มองหาคำว่า Copy Link เท่านี้นะคะเราก็จะได้ลิงก์เนี่ยไปส่งให้แอดมินได้แล้วค่ะนำลิงก์ที่ได้นะคะมาส่งให้ในแชทแอดมินแบบนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มปั๊มไลค์นะคะแอดมินก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนของอุ้มนะคะ ยอดเดิมก็คือ 2 ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มทยอยเป็น 5 วิวแล้วค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดวิวขยับไปอยู่ที่ 104 วิวแล้วค่ะทุกคน ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้ยอดขึ้นไวมากๆ ระบบพรีเมียมสุดๆค่ะ ตอนนี้วิวไลฟ์สดนะคะ ก็ทยอยขึ้นอย่างเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้เป็น 115 วิวแล้วค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆนะคะ เราซื้อไว้แค่ 100 ดวงตาเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ดวงตาวิวไลฟ์สดเนี่ยขยับไปอยู่ที่ 271 แล้วค่ะ แล้วพอยอดครบนะคะ แอดมินก็จะมีการส่งงานแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นบริการที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนปั๊มวิวไลฟ์สด TikTok จากในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าจำนวนคนมาดูไลฟ์สดของเรานะคะ เพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้ก็ทำได้จริงนะคะ ไม่ขายฝันอย่างแน่นอน หากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเคยไปใช้บริการร้านอื่นแล้วก็ผิดหวังนะคะ อุ้มขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ เขามีชื่อว่าร้าน Special Fast นะคะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยนะคะ ที่ LINE @followmk รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างของจอนี้เลยค่ะ ในส่วนของวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ